H-1 Limited 2 นะ ตัวนี้ปี 2017 นะคะ เป็นรุ่นที่หายากนะคะ แล้วก็อีกอย่างคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ วิ่งน้อยสวยสภาพดี ส่วนด้านในนะคะ ด้านในจะมีหลังคาซันรูฟแบบนี้ ซึ่งรุ่น Deluxe ไม่มี มีโลโก้บอกชัดเจนเลยนะคะ เท่มากเลยนะคะ เป็นรุ่น Limited 2 นะ ต้องบอกเลยว่าเท่มากๆเลยทางด้านจอตัวนี้ติดตั้งมาเพิ่มเติมนะคะ เป็นจอ Android Touch Screen นะ HYUNDAI Limited 2 คันนี้นะคะ เบาะสภาพดีไม่ยวบไม่ย้อยไม่แตกลายงานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนขับคนนั่ง น่าใช้งานมากๆนะคะ ถือว่าเป็นตัว rare item นะคะ ผลิตเพียงแค่ 200 คันเองนะคะ ในประเทศไทยนะ รุ่นพิเศษหายากมากนะคะ ตัวนี้ rare item เลยนะคะ กับ HYUNDAI H-1 Limited 2 นะ ตัวนี้ปี 2017 นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้สีขาวสวยๆ แบบนี้เลย เป็นรุ่นที่หายากนะคะ แล้วก็อีกอย่างคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ วิ่งน้อยสวยสภาพดี มือเดียวป้ายแดงอ่ะมาดูกันนะคะ ด้านหน้านะคะ ไฟเป็นฮาโลเจนด้านหน้าแบบนี้เลย กระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นโฉมของปี 2017 ค่ะ ไฟตัดหมอกด้านล่างมีมาให้พร้อมนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นรถจดรอย2นะ ป้ายฟ้าแบบนี้เลยภาษีไม่แพงนะคะ แล้วก็ส่วนด้านข้างนะคะ ตัวนี้ล้อแม็กเปลี่ยนมานะคะ จะเป็นล้อแม็กคอสมิกนะคะ แล้วก็ยางปี 2024 ค่ะ ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ บางคนอาจจะสงสัยนะ อาจจะถามว่า HYUNDAI Limited 2 ต่างกับ HYUNDAI H-1 Deluxe แบบไหนนะคะ มันต่างกันตรงนี้ค่ะ มันต่างกันตรงที่ไม่มีกล้อง 360 องศา นะคะ ไม่มีกล้อง 360 องศา แต่รุ่น Deluxe จะมีกล้อง 360 องศานะ ส่วนด้านข้างนะ มาดูที่ด้านข้างกัน ด้านข้าง ถ้าเป็น Deluxe จะเป็นประตูไฟฟ้า แต่ว่าถ้าเป็น Limited 2 เป็นประตูธรรมดาแบบนี้นะคะ ส่วนคันบางคันที่มีก็คือเป็นคันที่ติดตั้งเพิ่มเติมมานะ ส่วนด้านในนะคะ ด้านในจะมีหลังคาซันรูฟแบบนี้ ซึ่งรุ่น Deluxe ไม่มี แล้วเบาะภายในนะคะ เบาะภายในจะเป็นสีเทาแบบนี้ รุ่น Deluxe จะเป็นสีเบจนะคะ แล้วก็จอกลางตัวนี้ไม่มี แต่จะเปลี่ยนเป็นซันรูฟด้านหน้าแทนนะคะ แล้วก็จอจะมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันมีความพิเศษแตกต่างกับรุ่น Deluxe ค่ะ หลายๆคนที่หาอยู่นะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะ วิ่งไม่เยอะนะคะ คันนี้ฟิล์มกรองแสงนี่ติดให้แล้วรอบคัน ส่วนด้านหลังไฟท้ายฮาโลเจนนะคะ แล้วก็มีโลโก้บอกชัดเจนเลยนะคะ เท่มากเลยนะคะ เป็นรุ่น Limited 2 นะ ต้องบอกเลยว่าเท่มากๆเลยนะ มีเซ็นเซอร์หลังมาให้พร้อมทั้ง 4 จุดนะคะ ที่ปัดน้ำฝนไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้พร้อมเลยนะคะ ส่วนภายในฝาท้ายตัวนี้จะเป็นฝาท้ายธรรมดานะคะ ต้องบอกเลยว่ารถสวยสภาพดีนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะ รถเดิมๆเลยอ่ะส่วนภายในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในของ Limited 2 ที่ นานๆจะเข้ามาสักทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะแผงประตูจะเป็นสี two-tone แบบนี้นะคะ สี two-tone แบบนี้เลยที่เปิดฝาถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราสตาร์ทรถก่อนนะมาดูกระจกนะคะ จะเป็นออโต้บานคนขับแบบนี้ กระจกมองข้าง เปิดปิดไฟฟ้าแบบนี้ได้เลย ค่ะส่วนพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยหนัง multifunction ค่ะแล้วก็มี cruise control เหมือนตัว Deluxe นะคะอันนี้ส่วนเลขไมล์นะคะคันนี้วิ่งไปเพียง 78,000 กิโลเท่านั้นเอง ทางด้านจอตัวนี้ติดตั้งมาเพิ่มเติมนะคะเป็นจอ Android Touch Screen นะตัวนี้ติดตั้งมาเพิ่มเติมนะคะแอร์ดิจิตอลแล้วก็มาดูจอกันดีกว่าบลูทูธได้นะคะ แอปพลิเคชันต่างๆได้หมดเลยนะคะแล้วก็นี่จอลื่น ลื่นไหลสบายๆค่ะแอร์ดิจิตอล นะแล้วก็มีที่เสียบ USB ตรงนี้ ที่จุดบุหรี่นะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ มาดูคอนโซลค่ะคอนโซลนะคะเรียบๆสวยๆแบบนี้นะคะไม่แตกไม่หัก แล้วก็ส่วนที่เก็บของนะคะมีอยู่2จุดแบบนี้เลย แล้วก็เอกสารนี่มีทั้งคู่มือการใช้งาน นะคะ book service อยู่ครบรถเข้าศูนย์ตลอดนะคะสำหรับเอกสารนะคะใครที่สนใจนะคะอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะติดต่อกับปั๊มโดยตรงตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะแล้วก็สามารถเข้ามาดูรถได้ที่ 11 12 ออโต้นะคะด้านบนดีกว่าอันนี้คือเป็นสัญลักษณ์เลยมีแค่รุ่นเดียวของ Hyundai เท่านั้นนะคะที่จะมีหลังคาซันรูฟแบบนี้ มีแค่รุ่นเดียวเท่านั้น เปิดปิดได้แบบนี้เลย เปิดหลังคาอันนี้คือด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆไปดูเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันอีกทีหนึ่งมาดูที่เบาะกันก่อนดีกว่านะคะก่อนที่เราจะไปด้านหลังนะค่อยๆไล่แล้วก็ตัวนี้นะคะ ที่วางแก้วที่วางของมีมาให้ครบนะคะแต่ถ้าจะใช้นั่งอีกหนึ่งคนก็สามารถทำได้สบายๆสำหรับฝั่งคนขับนะคะมีที่วางแขนมาให้แบบนี้ เฉพาะคนขับนะคะฝั่งคนนั่งตรงนี้ไม่มี แล้วก็มาดูสภาพเบาะกันนะคะ Hyundai Limited 2 คันนี้นะคะเบาะสภาพดีไม่ยวบไม่ย้อยไม่แตกลายงานะคะไม่ว่าจะเป็นคนขับคนนั่ง นะ น่าใช้งานมากๆเลยนะคะแล้วก็ด้านหลังค่ะเดี๋ยวเราเปิดดูด้านหลังกันทีนี้เรามาดูด้านหลังประตูนะคะตัวนี้จะแตกต่างกับตัว Deluxe นะคะประตูจะเป็นประตูธรรมดาทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็เบาะนะคะเบาะแถวหน้านะคะจะแตกต่างกับแถวอื่นเพราะว่าเบาะแถวหน้าจะมีที่วางแขนมาให้แบบนี้ แล้วก็เหมือนด้านหน้าเลยนะคะ สามารถวางแก้วน้ำวางอะไรได้ แล้วก็พับแบบนี้ได้เลย นะคะแล้วก็เบาะแถวหน้านะมันจะหมุนได้360องศาหมุนได้ไม่ยากเลยนะมือเดียวก็หมุนได้เลยแบบนี้ บางทีผู้หญิงเด็กน้อยอะไรเงี้ยหมุนไม่ยากนะคะหมุนได้สบายๆเลยสามารถหมุนหากัน360องศาได้แบบนี้นะคะแล้วก็เบาะทุกแถว มันจะเดินหน้าถอยหลังได้ แบบนี้เลย นะคะ มันไม่ได้แบบว่าขยับไม่ได้นะคะไม่เดี๋ยวถ้าอึดอัดนิดนึงมันขยับขยายได้นะคะ ทุกแถวเลยไม่ว่าจะเป็นแถว 2 แถว 3 ของด้านหลัง นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีที่วางแก้วมาให้ แอร์นะคะ ส่วนทางด้านแอร์นะแอร์มีทุกช่องของการนั่งนะคะ นั่งฮุนไดไม่ร้อนแน่นอนไม่ร้อนแน่นอน เดี๋ยวเราหันเบาะกลับก่อนนะ ตัวนี้นี่ เบาะหันง่ายๆเลยนะคะ หันไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ที่พิเศษของตัว Limited 2 อีกหนึ่งจุดนะคะ ก็คือจอ Android นะคะ ที่ติดอยู่กับหัวหมอนแบบนี้ มาดูกันนะคะ เปิดจอแล้วนะคะ จอก็สามารถเล่น แอปพลิเคชันต่างๆได้เลยนะคะ เป็นจอ Android นะคะ touch screen นะคะ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ ไม่ว่าจะดู YouTube Facebook แผนที่นำทางนะคะ ฟังเพลง Entertainment อะไรนะคะ ได้หมดเลยเหมือนเล่นในโทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็เดินทางกันนี้แบบสบายๆนะคะ อ่ะตัวนี้มันสามารถเปิดปิดได้แบบนี้เลย กดค้างเห็นไหมง่ายมากเลยนะคะ น่าใช้งานต้องบอกเลยว่าน่าใช้งานกับเลขไมล์เพียงแค่ 70,000 กว่าโลนะคันนี้ อันนี้ไฟนะคะ ไฟจะเป็นดวงสีขาวนะคะ แต่เดี๋ยวต้องไปเปิดตรงนู้นไม่เป็นไร ตัวนี้นะคะ แอร์นะคะ ตัวนี้แอร์สามารถปรับได้จากทางด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่แตกต่างกับรุ่น Deluxe นะคะ ก็คือหลังคาซันรูฟนะคะ เดี๋ยวเราปิดดูก่อนถ้าปิดจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเปิดเราสามารถกดค้างแล้วเปิดหลังคาซันรูฟออกไปได้เลย เปิดไปสุดบานได้แบบนี้เลยนะคะ น่าใช้งานมากๆนะคะ ถือว่าเป็นตัว rare item นะคะ ผลิตเพียงแค่ 200 คันเองนะคะ ในประเทศไทยนะ มีไม่เยอะมีไม่มาก เพราะฉะนั้นหลายๆ คนอาจจะไม่ค่อยได้เห็น Limited ส่วนมากที่เป็นสีขาวอาจจะเป็น Grand Select หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ตัว Limited จะหายากหาน้อย หายากมีน้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า มาดูห้องเครื่องสวยๆ กิ๊บๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องดีเซล 175 แรงม้านะคะ 2,500 ซีซีนะฝากระโปรงเดิมๆมีแผ่นกันความร้อนแบบนี้ ตัวนี้เครื่องดีเซลนะคะ เครื่องดีเซลต้องบอกก่อน ตอนนี้สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่นะคะ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานมากๆ เครื่องยนต์ดีอะไรดีหมดนะคะ สำหรับ HYUNDAI H-1 Limited 2 คันนี้ ปี 2017 ค่ะ เป็นรถที่น่าใช้งานมาก ๆ เลยนะคะ อย่างออปชันที่แนะนำไปนะคะ มีออปชันหลาย ๆ ตัวนะคะ ที่รุ่น Deluxe ไม่มี แล้วก็ตัวนี้นะคะ เรามาในราคาจัดโปรโมชั่นตัวนี้ปี 2017 ตัวนี้เลขไมล์วิ่งเพียง 78,000 โลเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ราคาเราเอามาจัดโปรโมชั่นในวันนี้นะคะ 798,000 บาทนะคะ เป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะหรือว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะจัดไฟแนนซ์นะ ของเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ พิเศษเลยสำหรับลูกค้าที่เครดิตดี ดาวน์เริ่มต้น 0%ได้นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดเลย ลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เดือนกันยายนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นดีๆ แล้วก็บริการดีๆ อีกเพียบเลยนะคะ สามารถติดต่อสอบถามกับปั๊มโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้นี้ค่ะ วันนี้นะคะ ใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาเยอะๆค่ะ